สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ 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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับ EP นี้ จะขอนำเสนอเหรียญเสมารุ่นแรกของหลวงพ่อรวยวัดตะโก เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อรวยวัดตะโก จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2513 เนื่องในวาระงานฉลองสมณศักดิ์พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ โดยลักษณะของตัวเหรียญเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมา มีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อรวยครึ่งองค์ หน้าหนุ่ม ด้านล่างมีข้อความว่าพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์วงเล็บสำรวย และด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นอักขระยันต์พุทธซ้อน มีข้อความที่ด้านล่างว่าที่ระลึก งานฉลองสมณศักดิ์ 18 เมษายน 13 วัดตะโก สำหรับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเพียงเนื้อเดียว คือเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล จำนวนการจัดสร้างเพียง 1,500 เหรียญ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็หาพบได้น้อยมากในท้องตลาดของพระหลวงพ่อรวยวัดตะโก เนื่องจากลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธา มีการสะสมเก็บบูชา และมีการหมุนเวียนกันน้อยมากในปัจจุบัน จึงนับว่าเป็นเหรียญที่หายากหนึ่งรุ่นในทำเนียบของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนั่นเอง ซึ่งวิธีการศึกษาดูลักษณะตำหนิต่างๆของเหรียญรุ่นนี้ จะมีดังนี้ ในส่วนของด้านหน้าของเหรียญนั้น จะมีลายกระหนกที่คมชัด ด้านบนเหรียญสุด ส่วนพื้นผิวของเหรียญนั้นจะมีเส้นเสี้ยนสาดกระจายทั่วพื้นผิวตามธรรมชาติของเหรียญปั๊ม เส้นข้างที่ศีรษะมีความคมชัดหนึ่งเส้น มีเส้นซ้อนที่ใบหูคมชัด ที่ปีกจมูกมีความคมชัด และเส้นซุ้มมีรอยยุบอยู่สองรอยที่ชัดเจน ในส่วนของด้านหลังเหรียญนั้น โดยรวมของตัวอักขระยันต์ตัวอักษรจะมีความเรียว เล็ก คมชัด และในส่วนของด้านบนขอบเหรียญซ้ายมือนั้น จะมีขีดปิ้นให้สังเกตอยู่ ตัวยันจะมีเม็ดตุ่มที่ข้างยันอยู่1จุด และที่ขอบเหรียญด้านขวาล่างนั้นจะสังเกตเห็นริมขอบมีลักษณะเป็นรอยยุบลงมา และมีเสี้ยนหนาแน่น เหมือนลักษณะของรอยขูด รวมทั้งที่ตัวอักษรคำว่าสัก ไม้หันอากาศนั้นจะมีรอยยุบลงไปให้ได้เห็นและส่วนสุดท้ายนี้เป็นลักษณะของรอยตัดของตัวเหรียญ